สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับอ่า ก็ผมหาทางโหลดมาจนได้แล้วนะครับ ในส่วนของอ่า ไอ ดี Global นะครับ ในส่วนของเกม Bleach นะครับ ผมได้ไปของอ่าไต้หวันมานะครับ ไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยว่าจะทำอ่าอันนี้ให้ดูเลยนะครับ เรื่องของตัว อ่าชื่อนะครับที่จะเปลี่ยนเป็นชื่ออ่าที่มีสีนะครับ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่าสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ จึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียง เสียงมันดังไป โอเคครับอ่าตอนแรกนะครับเพื่อนแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อ่ามันจะให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ จึ๊บ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับในณตอนนี้นะฮะ Signature โอเคอันนี้ อ่าผมก็ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับเพิ่งเพิ่งมานะครับ ก็อันนี้อ่ามันจะให้ตอนนี้ first name change is free นะครับ ก็ยังไม่ยังไม่เสียตังค์นะครับ ฉะนั้นอ่า ที่เราจะใส่ก็คือใส่ตรงนี้ แต่ว่าชื่อเนี่ยเราจะหาได้จากไหนใช่ไหมครับอ่า อ่าเพื่อนๆทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ จริง อ่า ขอย่อมาก่อนปั๊บนะฮะ อ่าเพื่อนๆเข้าไปในส่วนของ Google ได้เลยนะครับอ่าพิมพ์คำว่าโค้ดสีนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอ่าหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับอ่าเพื่อนก็ที่ผมเลือกมาจะเลือกเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดสีตัวอย่างสีนะครับ อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่เคยสังเกตนะครับ ตัวโค้ดของผมเนี่ยมันจะเป็นตัว เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงตัวนี้นะครับ ของของ Red Comet ที่ผมใช้ ไอ ดี ของ ของไทยนะครับ แต่อันนี้เป็นเซิร์ฟนอกผมก็จะลองเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบชอบสีแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็ก๊อป มาวางได้เลยนะครับ มันก็จะมีโค้ดสีให้ให้เพื่อนเลือกเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แล้วแต่เพื่อนจะชอบ สีไหนนะครับ การ copy พอเพื่อนได้สีที่ตัวเองชอบแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ copy มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เป็นสีตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่ตัวนี้สีมันออกหม่นๆไปนะครับ ผมก็จะ copy ตัวนี้มานะครับ ปึ๊บ คัดลอกมา แล้วเพื่อนก็มาใส่ในเกมได้เลยนะครับ อ่า ฟึบ ขอขยายแป๊บนะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ อ่า มันจะมีให้ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่า ชื่อ แป๊บนะฮะ ก็กดวางได้เลยนะครับ เพื่อนก็มาวาง แล้วก็ตัวสุดท้ายเพื่อนก็ใส่ตัวนี้มาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ใส่พิมพ์ชื่อที่ที่เราจะใช้นะครับ ผมผมก็ใช้ RedComet เหมือนเดิมนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปชึบ อ่า ชื่อเราก็จะมาเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็ ง่ายๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้สาระจากในคลิปนี้นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของตัวรีวิวเซิร์ฟนอกอีกทีนึงนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรกดคอมเมนต์ให้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ